การสัมผัสเครื่องบันทึกเวลางานร่วมกัน ถือเป็นความเสี่ยง เปลี่ยนมาบันทึกเวลางานด้วยเครื่องสแกนใบหน้าดีกว่าครับ เพราะไม่สัมผัสเท่ากับไม่เสี่ยง สวัสดีครับ ผมฟิต Tigersoft วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องสแกนใบหน้ารุ่น XFace สิบ เครื่องสแกนใบหน้ารุ่นใหม่ล่าสุด ที่เหมาะสำหรับธุรกิจ เอส เอ็ม อี หรือธุรกิจขนาดเล็ก XFace สิบ ใช้การยืนยันตัวบุคคล ผ่านการตรวจจับใบหน้า ด้วยเทคโนโลยี Face Recognition มาพร้อมกล้องความละเอียด หนึ่ง เมกะพิกเซล และมุมมองตรวจจับใบหน้าแบบกว้างพิเศษ สามารถสแกนใบหน้าในมุม สามสิบ องศาได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายภายใน หนึ่ง วินาทีเท่านั้น ตัวเครื่องสามารถจดจำใบหน้าได้ ห้าร้อย ใบหน้า และบันทึกข้อมูลเวลางานได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น รายการ เชื่อมต่อเพื่อดึงข้อมูลผ่านทาง ที ซี พี ไอ พี และ ยู เอส บี ซึ่งข้อมูลเวลางานจะมีความน่าเชื่อถือสูง เพราะผู้ใช้งานจะไม่สามารถปลอมแปลงใบหน้า หรือลงเวลางานแทนกันได้ ด้วยเทคโนโลยี Face Recognition จึงป้องกันการลงเวลางานผ่านภาพถ่าย ทั้งภาพถ่าย ภาพเคลื่อนไหว วิดีโอ หรือภาพสามมิติ เป็นต้นครับ ส่วนระบบสั่งการสามารถใช้งานผ่านหน้าจอทัชสกรีน ที่ใช้งานง่าย สามารถสั่งการได้แบบไม่มีสะดุด นอกจากนี้ยังเลือกจุดติดตั้งได้อย่างอิสระ ทั้งการติดตั้งเข้ากับกำแพง หรือวางตั้งโต๊ะพร้อมกล่องเก็บสาย กับขนาดหน้าจอที่กระทัดรัดเพียง สี่จุดสาม นิ้ว รวมถึงการใช้งานร่วมกับระบบ Access Control หรือระบบควบคุมการเปิดปิดประตู หากพูดถึงหน้าตาของ XFace สิบ ต้องบอกเลยว่ามาพร้อมกับดีไซน์ที่เรียบหรูและสวยงาม ช่วยสร้างเสริมภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่องค์กรได้เป็นอย่างมากเลยครับ เพียงเท่านี้องค์กรของท่านก็จะไม่มีความเสี่ยงด้านการใช้งานเครื่องบันทึกเวลางานร่วมกัน เหมาะสำหรับธุรกิจขนาดเล็กเป็นอย่างยิ่ง ทั้งในด้านของฟังก์ชันการใช้งานและราคาที่เหมาะสม หากท่านใดสนใจสินค้าสามารถติดต่อ Tigersoft ได้ที่ ศูนย์ สอง สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด สี่ หก และช่องทางต่างๆ ดังนี้ครับ Tigersoft ยินดีให้บริการ สวัสดีครับ